สวัสดีครับ ผมสงกรานต์เม่นทองครับ ได้รับมอบหมายจากทาง Tumcivil.com นะครับ ให้ดำเนินการ อธิบายการใช้งานแล้วก็แนะนำตัวสินค้าที่ทางคุณตั้มได้นำเข้ามาใหม่นะครับ เรามาดูเลยครับ มันคือตัว SCHMIDT Hammer นะครับ Concrete SCHMIDT Hammer นะครับ ก็ <coughs> ในกล่องก็จะมี อยู่ 2 อย่างที่สำคัญนะครับ คือ 1 ตัวเครื่องมือเองกับ 2 คือ หินขัดนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเขาทำงานกันอย่างไรนะครับ เริ่มต้นได้จากพื้นที่ผิวนะครับ ที่เราเตรียมจะทำการทดสอบ นะครับ เดิมทีอาจจะยังไม่เรียบร้อยนะฮะผิวอาจจะขรุขระ เวลาที่เราทำการทดสอบจะต้องขัดผิวให้ smooth นะครับ ให้เรียบ พื้นหน้าสัมผัสที่เราต้องทดสอบเนี่ย จะต้องเรียบนะครับ หลังจากนั้น เราจะมาตีเป็นกริดตารางนะครับ โอเค ผมใช้ดินสอแล้วกันนะครับ โดยแบ่งเป็นช่อง ช่องละประมาณ 1 นิ้วนะครับ ครับ ให้ได้ 16 ช่อง ครับ หลังจากนั้นเราจะนำ เจ้า SCHMIDT Hammer เนี่ย ทดสอบ กับผิว Concrete ครับ โดยเริ่มต้นจาก จุดที่ 1 ครับ ยิงในแนวตรงๆ นะครับ และจดค่าที่ได้ นะครับ
จดเลยนะครับจดเลย
จุดที่ 2 ครับ แล้วก็จดค่าที่ได้ ครับ ที่ 3 ครับก็ เราได้ค่าจนครบนะครับ 16 ค่าทั้งหมดนะครับแล้วเราก็นำค่า ที่ได้จากการอ่าน นะครับทั้งหมดเนี่ย นะครับอาจจะเห็นว่าอันนี้อาจจะ ขออนุญาตให้ดูนิดนึงนะครับ ค่าที่ได้จากการอ่านทั้งหมดเนี่ยนำไปเข้า ตารางหาค่าเฉลี่ยนะครับ โดย ทั้งหมดเนี่ย นำไปหาค่าเฉลี่ยโดยทั้งหมดเนี่ยเราจะตัดค่าที่สูงสุดและต่ำสุดออกในกรณีที่ค่า vary มากๆนะครับแต่จากที่เราทดสอบพื้นผิวชนิดนี้ ค่าจะไม่ค่อยต่างกันมาก เพราะฉะนั้นเราใช้ค่าทั้ง16ค่าในการหาค่าเฉลี่ยได้เลยนะครับหลังจากที่เราได้ค่าเฉลี่ยเจ้าตัว ที่ทดสอบมาแล้วเนี่ย เราก็จะไปพลอตกราฟนะครับซึ่งกราฟ ที่จะ ให้ดูเนี่ยจะอยู่ใน เอกสารประกอบต่อไปนะครับ ก็วันนี้ก็ขอ อนุญาตแนะนำตัวแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับคุณสงกรานต์เราถามคำถามอีกนิดนึงครับคุณสงกรานต์ อยากจะถามว่าวิธีการทดสอบแบบนี้เขาเรียกวิธีการทดสอบยังไงครับคุณสงกรานต์
ครับ ตัวนี้เรียกว่าเป็น Concrete Test นะครับก็คือเป็นการทดสอบ ในเชิงลึกนะครับ เป็นการทดสอบหากำลังของ Concrete แบบ คร่าวๆนะครับ
ไม่ทำลายฮะ
เป็นการทดสอบแบบไม่ทำลายนะฮะ เพราะฉะนั้นค่าที่ได้เนี่ย หลังจากที่เราได้ค่าจากการทดสอบมาแล้วเนี่ยจะต้องไปคูณค่า factor นะครับก็คือค่าตัวคูณลดของความน่าเชื่อถือลงอีกโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 70-80% ของค่าที่อ่านได้จากการทดสอบนะครับ
โอเคขอบคุณมากครับคุณสงกรานต์
ครับ โอเคขอบคุณมาก